หันมาเนี่ยหันมาเออ ใช่ แล้วสมมติเนี่ยสมมติ
มาแล้วสองแดงของใครเอ่ย
พร้อมนะพร้อม เสียงไหนนะขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
ทุกคนครับฝากระบบตรงไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าฉันมีเธอ
เพราะว่าฉันมีเธอโชคดีที่ฉันเจอเธอ
หล่อว่ะ
ที่โอบกอดฉัน
ขอบคุณครับแม่จิน
แม้เจอเรื่องร้าย
ได้อีกแล้ว ฮะได้อีกแล้ว ยังไม่ได้เลยไม่ไลฟ์อ่ะ
ไหน
ฮะไม่ไลฟ์อ่ะไม่ไลฟ์เลยไลฟ์ไปขี้ก่อน แม่จีนขอบคุณครับแม่ มาเดิมแล้ววันนี้ ขอให้รวยๆนะครับ สองแดงแรกมาแล้ว สุขภาพแข็งแรงนะครับแม่ วันนี้เล่นไหนร้านนาวาติดลมรังสิตครับทุกคนมาซื้อคุมปิดได้นะผมใครยังไม่ซื้อคุมปิดนะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนเสียงเหรอ
ไม่รู้
เธอ กลัว เพราะว่าฉันมีเธอโชคดีที่ฉันเจอเธอที่โอบกอดฉันเสมอ แม้เจอเรื่องร้ายแค่ไหน หนึ่งคำว่าขอบคุณคือฉันจะทำทุกอย่างให้เธอที่ชื่นใจชีวิตฉันเกือบเดินหลงทางไปแสนไกล โชคดีที่ชีวิตมีเธอ
สองแดงแล้วนะครับตอนนี้ ซื้อตอนนี้ยังทันครับพี่ตาโต ไปซื้อตอนนี้ยังทันนะครับ ไปซื้อเลยครับพี่ตาโตครับ ซื้อเลยครับซื้อเลยครับ
ฉันจะเป็นคนดีให้เธอได้เห็น ฉันจะเป็นคนที่ทำให้เธอได้ภูมิใจ ให้สมที่เธอเลือกฉันให้สมที่เธอหวังไว้เพียงฉัน เธอแค่กายอะไรก็ไม่กลั
ราคาเท่าไหร่
ว
น่าจะร้อยแปดสิบแปดหรือเปล่ามันไม่แน่ใจครับ
ว่าฉันมีเธอ
เริ่
โชคดีที่ฉันเจอเธอ
มสามทุ่มครับ
ที่โอบกอดฉันเสมอ แม้เจอเรื่องร้ายแค่ไหน
นาวาติดลมรังสิตครับ พี่
มีคำว่าขอบคุณคือฉันจะทำทุกอย่างให้เธอที่ชื่นใจเชื่อฉันเกือบเดินหลงทางไปแสนไกล
พี่น้อย
เพราะว่าฉันมีเธอ โชคดีที่ฉันเจอเธอ ที่โอบกอดฉัน
สวัสดีครับ
เสมอ แม้เจอเรื่องร้ายแค่ไหน